หล่อเทียนพรรษา นี่หล่อเทียนพรรษานะครับ ที่วัดทุ่งโพสี ตำบลพระซอง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะเห็นพี่น้องกำลังหล่อเทียนเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับ กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็มีกระแป๋งกระป๋อง เนี่ย อยากจะตามไปดู ไปตักตรงนู้น ตักตรงนู้น ตามมาดู ตามมาดู อันนี้แบบเป็นขี้ผึ้งเย็น ถ้าจะรู้ว่าเย็นหรือร้อน เอามือจุ่มดูก็รู้นะครับ ตากแบบนี้เนี่ยครับ ตากแล้วก็ อันนี้ก็จะเอาไปเทที่กระบอกไม้ไผ่นะ เอาไปเทที่กระบอกไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ แต่วันนี้จะไม่เท ก็เพราะเทไปแล้ว ก็จะให้ท่าน สท. ไปเท เทที่กระบอกไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ เทที่กระบอกไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ หล่อเทียนพรรษานะครับ ประจำปี 2566 ซึ่งทุกปีก็จะทำแบบนี้นะครับ เอาเชิญชวนพี่น้องมาหล่อเทียนด้วยกันที่วัดทุ่งโพสี ตำบลพระซอง โอเคนะครับ